สวัสดีครับพี่น้องครับ วันที่แปดแล้วนะฮะ แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะพูดสั้นๆเป็นการรายงาน ขอบคุณนะพี่น้องที่ แสดงความห่วงใยเรื่องอาการ ไข้หวัดนะครับ ปรากฏว่า ฟ้าทลายโจรเหมือนจะช่วยได้จริงๆก็เสมหะนะครับลดลงจนเกือบน่าจะโอเคแล้วนะ แต่ว่ารู้เลยว่ามันจะโจมตีปอดนะตัวนี้ร้ายนะไข้หวัดตัวนี้ แล้ววันนี้รายงานข่าวที่ เห็นเนี่ยนะ ที่จีนเริ่มมีการใส่ชุด <laughs> ชุดอวกาศเขานั่นนะเหมือนตอนที่ปีหนึ่งเก้าที่มันเกิดเหตุ ก็จริงๆอ่ะมันช่วงนี้พอดีเลยนะการระบาดเนี่ย เมื่อปีหนึ่งเก้านั่นจริงๆมันมาโผล่ในช่วงประมาณวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรเงี้ย เดือนธันวา แต่ว่าเขาว่ากันว่ามันระบาดตั้งแต่เดือนนู่นนะ ตุลาพฤศจิกามาแล้ว แต่ทางการจีนปิดไว้นะพอมันเกิดเหตุช่วงนั่นแหละปลายธันวาก็ยังไม่ยอมรับว่ามันเป็นการระบาดนะ พยายามจะปิดจนที่สุดแล้วมันก็ไปทั่วโลก วันนี้ที่จีนกลับมาใส่ชุดเหล่านี้แล้วก็ มีการไปจัดการกับห้องเรียนต่างๆนะไปฉีดไปพ่น มันเล่นงานเด็กเล่นงานคนแก่นะ ที่อเมริกาเองเนี่ยนะวันนี้ก็เริ่มมีอาการของเด็กๆบ้างแล้วนะ คนแก่ที่ตายก็มี นะ แล้ว ได้ข่าวอีกอย่างนึงก็คือว่าที่ใกล้ๆนะซานฟรานซิสโกเนี่ย มันมี การระบาดของไข้หวัดนกนะ มันไปอยู่ในกลุ่มของสัตว์เลี้ยง เพราะฉะนั้นก็มีการฆ่าเป็ดฆ่าไก่นะโดยเฉพาะไก่เนี่ยไก่ไข่นะ จำนวนมากเลยเป็นแสนๆเลยนะเพราะว่าที่นี่เขาเข้มมากถ้ารู้ว่ามันมีการติดเนี่ย นะ ซึ่ง ก็ระวังกันมายาวนานที่สุดมันก็ติดจนได้ฆ่าตายเป็นแสนๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะกินไข่กินไก่กินอะไรนี่ก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้ แล้วโลกเราวันนี้มันอันตรายมันอยู่รอบตัวนะพี่น้อง คนยิวกับคนอิสราเอล ยิวกับปาเลสไตน์นะ ก็จะฆ่ากันไม่จบไม่สิ้นนะนะ ก็เป็นคนยิวเนี่ย ก็รู้ว่าเนี่ยโดนหมายหัวอย่างนั้นเนี่ยแล้วเมื่อเปิดโอกาสให้ต้องเอาคืนเนี่ยเขาก็ไม่หยุด นะไม่หยุดก็จะไม่พูดยาวนะแต่คนมันอยากจะฆ่ากันเนี่ยเราก็ต้องว่าอะไรกันไม่ได้นะ เมื่อเขาต้องฆ่ากันก็เขาก็ต้องเป็นของเขาอย่างนั้นนะนะ คนยิวตอนนี้ก็ เรียกว่าหลังจากที่ได้ตัวประกันออกมาจำนวนมากแล้วแรงบีบจากทั่วโลกเขาไม่สนแล้ว เขาตัดบล็อกเลยนะทางตอนเหนือของ ฉนวนกาซาซึ่งไปติดเขตแดนที่เข้าไปโจมตีพลเรือนของอิสราเอลเนี่ย เขาก็ เรียกว่าปฏิบัติการทางการทหารเกือบจะราบเป็นหน้ากลองนะแต่ว่าพวกนี้ไปมุดอยู่ใต้ดิน พอไปมุดใต้ดินปุ๊บเนี่ยก็ปิดหัวปิดท้ายแล้วก็ไล่เข้าไปทีละจุดทีละจุด เข้าใจว่าข่าวล่าสุดวันนี้นะ จะสูบน้ำทะเลจากเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย เข้าไปในอุโมงค์แล้วก็จะนะ ท่วมให้ตายอยู่ในนั้นนะ แล้วถ้าโผล่หัวขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมีโดรนคอยจัดการมันโหดร้ายนะ นะจำนวนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ ฮามาสแล้วก็ปาเลสไตเนียนนี่เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นหลักหมื่น ขณะที่คน คนอิสราเอลคนยิวเนี่ยเสียชีวิตไปพันกว่านะพันสี่ไม่ถึงพันห้าแต่มันเยอะนะพันสี่นี่มันเยอะมาก แล้วลักษณะการที่ไปทำกับพลเรือนเนี่ยมันเป็นข้ออ้างที่ทั่วโลกจะพูดอย่างไรเนี่ย นะ คน ยิวก็เขาก็ต้องถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาในการที่ต้องไปกวาดล้างกลุ่มคนที่คิดจะทำร้ายลูกหลานเขาเผ่าพันธุ์เขา เนี่ย ความรุนแรงมันไม่จบไม่สิ้นนะแล้วก็ที่พม่าเองเนี่ยวันนี้ก็รบกันจะเป็นสงครามกลางเมืองไปแล้วนะ ซึ่งถามว่าเขาก้าวหน้ากว่าเราไหมจริงๆมันไม่ใช่อะพี่น้อง รบกันแล้วบ้านอาจจะแตกนะสาแหรกขาด แล้วเนี่ยอนาคตก็ยังต้องนะไม่แน่ใจว่าจะไปอยู่ในกลุ่มไหนและความ รุนแรงมันจะจบวันไหนความเสียหายของประเทศเนี่ยมันหนักแน่ๆนะ แล้วประเทศที่แบ่งแยกไปแล้วนี่ก็น่าเสียดายแล้วนะประเทศพม่าจริงๆถ้ารวมกันเป็นปึกแผ่นเนี่ยทรัพยากรเหนือกว่าไทยเราอีกทำเลก็ไม่ได้เป็นรองนะ เพียงแต่ว่า นั่นแหละทหารครองบ้านครองเมืองนะมันกลายเป็นเผด็จการนะกึ่งสังคมนิยมเมื่อก่อน ควรจะได้เป็นประชาธิปไตยแล้วจริงๆเนี่ยโอกาสที่ว่าก็ว่าเถอะถ้าประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะ แล้วเขาได้เป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตกจริงๆเนี่ยนะ เช่นให้อเมริกาไปครองเลยเนี่ยนะ แล้วให้ทุกอย่างเป็นไปแบบประชาธิปไตยนะ ผมว่าพม่าเนี่ยมีสิทธิ์แซงไทยได้เพราะวันนี้เนี่ยไทยเราเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยนะเราไปดูผลของพิซซ่าใช่ไหม นะ ผลของการ ทดสอบความสามารถนะทางด้านวิชาการของเด็กๆเนี่ย เราเนี่ย น่าตกใจมากดูอันดับแล้วเนี่ยน่าตกใจจริงๆนะ ก็ ผลจากการที่เรานะ มีความวุ่นวายในการที่รักษาอำนาจรักษาสภาพนะกลัวที่จะต้องนะ ถูกประชาชนที่ฉลาดแล้วไม่เอาตัวเองและตระกูลอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้การศึกษาเนี่ยนะมัน อ่อนแอไว้ก่อนนะ ประชาชนเจริญ นะฉลาดแล้วมันปกครองยากเดี๋ยวมันมาคิดตั้งคำถาม วันนี้ยิ่งเห็นเด็กๆนะความคิดก้าวหน้าก็ยิ่งจะไปทับสติปัญญาของเด็กๆด้วยอะไรที่นะเราไปดูเถอะกระทรวงศึกษาธิการทั้งหลาย ตัวเลขที่มันออกมาเนี่ยมันฉีกหน้ากันอย่างชัดเจนเลยเพราะว่าประยุทธ์อยู่มาเก้าปีนะตรีนุชเทียนทองเป็น นะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย มีแต่ดึงสมองเด็กให้ถอยหลังนะ นะวาระนี่เป็นไปเพื่ออวยเจ้าเป็นหลักเลยนะผมนั่งดูแล้วนะโอ้โหนี่ตายเลยน่าตกใจเว็บไซต์กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย นะ จับมือกับทหารอวยเจ้าเป็นงานหลักเลยนะ วันนี้นักวิชาการอะไรที่มาพูดทั้งหมดเนี่ยนะมันก็อย่างว่านะที่จริงเนี่ยปัญหาการศึกษาเนี่ยมันมีนะมันไม่ใช่จะไปโทษข้างบนอย่างเดียวก็ไม่ได้ ครูบาอาจารย์ด้วยอะไรด้วยกระบวนการทั้งหมดวัฒนธรรมไทยด้วยอะไรด้วยวันหลังค่อยมาพูดกันเป็นเรื่องเป็นราว นะครับก็วันนี้ก็จะพูดสั้นๆแค่นี้แหละนะครับแล้วก็จริงๆตั้งใจจะพูดเรื่องว่า โลกมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะเราถ้าเราไปหลงตามกระแสต่างๆเอาความเกลียดชังเอาการใช้ความรุนแรงเข้าถล่มใส่กันเนี่ย มันลงเอยเหมือนฮามาสกับอิสราเอลมันลงเอยเหมือนสงครามกลางเมืองในพม่า จุดจบมันจะไม่สวย แล้วมันก็จะยืดเยื้อ เพราะฉะนั้นการต่อสู้แบบมดแดงล้มช้างอยากให้พี่น้องเชื่อมั่นนะน้ำดีไล่น้ำเสือเนี่ยน้ำเสียเนี่ย มันเป็นปัญหาในประเทศ เราจะคิดเร็วด่วนได้นะเอาทางลัดนะ หรือมัวแต่จ้องทะเลาะกันเนี่ยให้ลืมดูให้จำเอาไว้ว่า ทะเลาะแย่งกันนักหนาเนี่ยนะตาอินตานาเนี่ยตาอยู่เขาคว้าพุงปลามันไปกินเสมอ นะครับเขาก็ลอยชายไปดูคอนเสิร์ตไปเล่นเรือใบอะไรแบบสบายๆปล่อยให้ประชาชน โดยเฉพาะฝ่ายที่จะก้าวหน้าเนี่ยมันมานั่งทะเลาะกันอีกฝ่ายเขาก็ นั่งเนียนๆกินไป เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะ นี่คือภาพที่เราเห็นก็อย่าไปติดบ่วงนะติดกับดักของความขัดแย้งรุนแรง นะครับโดยการคิดสั้นนะคิดแต่จ้องทะเลาะกัน นะแบ่งข้างทะเลาะกันวันๆโดยที่ไม่รู้รู้หลักรู้การ เราก็จะเป็นทาสเขาตลอดไปนะครับบุญรักษานะครับสวัสดีครับ